สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้อยู่กับช่องสาวสอนพาเลาะคือเก่าจ้ามื้อนี้พาเลาะอยู่ตลาดนัดเช้าไอ้ไอ้นายางกลักเด้อจ้าพี่น้องอำเภอเทพสถิตเนาะ สาวสอนสิพาพี่น้องรอไปกินขนมจีนจ้ามื้อนี้คิดอยากขนมจีนเนาะรอไปหาเบิ่งร้านขนมจีนที่แซ่บที่สุดในตลาดนัดเช้าไอ้ของไอ้ทีมงานป๋าฉลองชัยกับไอ้เสี่ยหมื่นมิวสิกเด้อจ้าพี่น้อง ยังรอไปเบิ่งน้ำกันก่อนจ้าเนาะ พอแล้วพอแล้ว ขนมจีนขนมจีนเจ้านี่อร่อยที่สุดของตลาดนัดเช้าทีมงานป๋าฉลองชัยนะจ้าพี่น้อง สาวสอนสิมาซื้ออันนี้จ้าบาทนี่ไอ้
ยี่สิบบาทครับเศษมันมัน
อันนี้เส้นมูลสาวสอนพระเราเซลเส้นมูลมูลนะจ้าพี่น้องมื้อนี้ถูกอ้ายแล้วขายถุงละยี่สิบบาทร้อยหนึ่งแน่เนาะอ้ายเนาะ บัดนี้น้ำยาสาวสอนสีซื้อน้ำยาแยกตั้งหากจ้าพี่น้องเอาน้ำยาไอ้ห้าสิบบาทเด้อไอ้
เอาห้าสิบเนาะ
เอารวมเลยเด้อรวมทุกอย่างเลย แซ่บจ้าพี่น้องเจ้านี่สาวสอนพาเราหัวแต่มาเหิงตั้งใจสิไม่กินขับปูนแซ่บได้นี่ ไอ้แล้วกำลังค้นให้ เอฟ ซี เบิ่งในไอ้น้ำยาแหม่อู้จะแซ่บค่ะเบิ่งดู
ขาไก่นะครับนี่ขาไก่
น้ำลายน้ำลาย
ครับ
มีทุกอย่างจ้าพี่น้องตีนไก่ก็มีเป็นน้ำยาเหล้าไอ้แล้วก็เห็นมากคือกันเนี่ยน้ำยาเหล้าก็มีคือกัน สุดเป็นสูตรจังสี่สูตรจักบาทให้
ชุดละห้าสิบบาทครับ
อันนี้ชุดละห้าสิบบาทจ้าพี่น้องกินบ่หมดพายเซ่เอเลเลยชุดละห้าสิบบาท อายแล้วขาย แล้วสิมาถูกเอวันที่ยี่สิบสองของทุกเดือนนะจ้าพี่น้องหันผู้ใดอยากลองมาชิมมามาลองมาชิมลองเบิ่งนะจ้าพี่น้องแต่ว่าสาวสอนพาหลอด กะละตีแล้วละแซ่บเจ้านี่ขายน้ำบ่ท่านเอามาเท่าไรกับเหมือดพุ่นเหมือดแล้วกะละมังหนึ่งอันนี้กับพุ่นโจโกอยู่เบิ่งเนี่ยเต็มเลยมื้อนี้สิพ่อขายบ่บัวจ้าบาทอ้าย จ้าบาทจ้า
เป็นเจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบบาท
ห้าสิบ
เนี่ยสาวสอนผ้ารอเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้สีรอไปซื้อผักใบม่อนเด้อบัดนี้ผักสะระแหน่ย่างไปน้ำกันเลยทางนั้นมันหยังไก่หมุนจ้าไก่หมุนตุลุนตุลุนเลย
ครอบครัว
มื้อนี้รอแน่แต่แต่เช้าแน่จักหน่อยจ้าพี่น้องแนวกินสิเมิดก่อนเนาะก็ได้รอไอ้ แต่เช้าแน่จักหน่อยจ้าตลาดไอ้ นายางกาเข้านี่เพิ่นสิขึ้นอยู่เพิ่นสิขึ้นอำเภอเทพสถิตเด้อจ้าพี่น้องจังหวัดชัยภูมิเนาะพูนทางพุ่นกับแม่นคือกันได้ร้านค่ะแต่ว่าฟังทางนั้นน่ะจับส่วนมากจะเป็นต้นไม้จ้าหันผู้ใดอยากได้ต้นไม้ก็ ข้ามหนทางไปทางพุ่นนะจ้าพี่น้องเป็นต้นไม้เนาะพุ่นทางพุ่นหันยับเข้าไปทางในนี่ก็สิเป็นโซนพวกไอ้เสื้อผ้าหน้าแพรจ้าแต่ว่าโซนที่สาวสอนพาพี่น้องรอออกมานี่เป็นโซนพวกไอ้แนวอยากแนวกินจ้าโซนกับข้าวเนาะแนวกินหันผู้ใดอยากได้เสื้อผ้าหน้าแพรเทิงๆนะจ้าด้านพุ่นเลยแต่ว่าหันผู้ใดอยากได้ต้นไม้พุ่น ฟังเสียงไปตะไกลได้แล้วเนาะ <laughs> กับบ่ไกลแล้วจ้าพี่น้องพุ่นเพิ่นสิแยกเป็นโซนเป็นโซนเนาะตลาดนี่สิอยู่ติดถนนนะจ้าพี่น้องสิอยู่ติดถนนเลยตลาดเฮานี่ผู้ใดมาก็จะเห็นเลย บ่แล้วก็ไปเบิ่งหารอบเบิ่งไอ้ ผักใบม่อนหรือว่าสะระแหน่นั่นล่ะจ้าพี่น้อง เนี่ยพอแล้วแม่นี่แล้วสิมาขายพวกไอ้บ้านๆเนาะว่างไหนบ่นี่ แม่ผักใบม่อนกำจักบาทนี่แม่
อันไหน
เนี่ยผักใบม่อนสะระแหน่เฮานี่จ้ากำจักบาท
กำละสิบบาทจ้า
กำละสิบบาทจ้าพี่น้องกำใหญ่
แต่ว่าอันอันกำกำละห้าบาทก็มีนี่
ใหญ่พุ่นน่ะ อันนี้กำละห้าบาทจ้าพี่น้องกำละห้าบาทบัดนี้ผักอีตู้เด้บัดนี้แม่
สิบบาทหายาก
ผักอีตู้สิบบาทจ้าพี่น้องเบิ่งเนี่ย
ช่วงนี้มันหายากก็เลยขาย
ผักบ้านๆทั้งแม่ปลูกเองแม่นบ่
จ้า
แม่แล้วปลูกเองจ้าพี่น้องแต่ว่าสาวสอนผ้ารอนี่มักอันนี้
อ่า
มักผักไอ้สะระแหน่หรือว่าผักใบม่อนเท่านี้แหละเอามัดนึงแม่เดี๋ยวเอาเงินให้แม่แล้วกัน
อาจ้าขอบคุณจ้า
มื้อนี้พ่อได้ขายบ่แม่เป็นจังได
จ้าจ้าขายดีอยู่ลูก ขายบ่ได้หยุดเลย
แม่นบ่แม่เราขายผักบ้านๆแล้วก็ถูกจ้าพี่น้องบัดนี้ก็พ่อพ่อได้เนาะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ จ้าจ้า
ส้มผักแม่แล้วก็คั่นมาคือกันส้มผัก อึถือก้อนบัดนี้ ไปจ้าพี่น้องย่างรอไปน้ำกันอีกได้แล้วนี่แนวที่สาวสอนผ้ารออยากจ้าพี่น้องบ่ว่าสิเป็นไอ้ผักใบม่อนข้าวปุ้นน้ำยาไทยอู้บ่แล้วกันมาไล่แตก สิขึ้นไปเบิ่งโซนด่านพุ่นก่อนแม่นหยังคือยิงยางยิงยางแถทางพุ่นสาวสอนพารอสิไปเบิ่งก่อน ตลาดนี้เพิ่นสิมีทุกวันที่ยี่สิบสองของเดือนนะจ้าพี่น้อง กล้วยปิ้งข้าวจี้ก็มีคือเก่าแป้งจี้จ้าพี่น้องบ่แม่นไอ อันนี้เขาเอิ้นว่าแป้งจี้เนาะเพิ่นพลิกบับๆอยู่นี่เป็นกล้วยปิ้งก็มีแล้วสิเฮ็ดมาขายประจำจ้าเจ้านี่
ได้อะไรวะ เป็นไงหายัง
คลิปนี้ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็คือเก่าเด้อจ้าพี่น้องก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพ่อรอเด้อจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ส่วนนี้เพิ่นสิเป็นกับข้าว กับข้าวเจ้านี่แซ่บเด้อจ้าพี่น้องสาวสอนพ่อรอมาซื้อน้ำลาวแล้วมื้อเรามื้อเช้านี้มีซุปบักมี่ มื้อนี้เพิ่นได้ซุปบักมี่แล้วก็ซุปหน่อไม้หน่อไม้มานำจ้าพี่น้องหรือว่าลาบปลาดุกก็มีแต่ว่าแซ่บเด้เจ้านี่เพิ่นขายบ่แพงเลยแต่ว่าบักหลายเบิ่งเด้ถุงละยี่สิบบาทจ้าได้ก็ได้โพดได้โพอู้ โอ้แต่เคยเห็นนี่ล่ะหม้องนี้ได้ได้หลายอีหลีจ้าพี่น้องได้กินเป็นเป็นแนวบ้านๆแม่ค้าเพิ่นเฮ็ดออกมาขายแม่จ้าส่วนเอื้อยแล้วสิขายของหวานของหวานกระทุงละสิบบาท ของหวานถุงละสิบบาทมีข้าวโพดต้มมาพร้อมแม่ค่ะ คุณซุปน้ำใหม่แล้ว มื้อเช้าว่าสิกินอันนี้ล่ะก็เลยอยากซุปบักมี่หลายกว่าก็เลยกินซุปบักมี่ขายดีๆเด้อเด้อมื้อนี้ พูน ทางพูนส่วนเสื้อผ้าหน้าแพร่เข้าไปทางใน จ้าคลิปนี้สาวสอนพ่อเราก็ขอบคุณหลายๆนะจ้าสำหรับผู้ใดที่เข้ามารับชมรับเบิ่งเนาะเป็นกำลังใจให้ช่องสาวสอนพาลอยอยู่ตลอดจ้าพี่น้องตะบายคลิปนี้กะขอตัวกันนะจ้า ส้นต้นไม้อยู่ด้านพุ่นจ้า เพิ่นก็สิมีพวกไอ้ หลายๆแนวละจ้าพี่น้องส้นต้นไม้ก็ได้สำหรับผู้ใดอยากได้พวกผักพวกบะเขือพวกหยังไปปลูกเนาะ ได้กินสมใจอีหลีค่ะปุ่นนี่ ใส่กรอก ใส่กรอกหอยอุดต้นเอเตียนอยู่